สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวธาตุน้ำ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ 3 ราศีนี้ ชาวธาตุน้ำพลังงานความรักในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำมาดูกันนะคะ ขอพลังงานความรักสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวธาตุน้ำ Shock Surprise Shocking New Surprise Transformation แป๊บหนึ่งนะ ชาวธาตุน้ำไพ่ออกมา ว้าว เรือค่ะ ไพ่กระเด็นออกมาแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ได้เรือ สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมา ขอดูสัญญาณหน่อยสิ Teddy Bear Want to date Coffee Cup มีใครบางคนต้องการเดทกับคุณ Phoenix Grounding Love ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักนิรันดร์ ชาวธาตุน้ำต้องบอกว่าคุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่งดงามที่สุด แล้วก็ความรักที่โรแมนติก ใบแรกเลยคือช็อกเซอร์ไพรส์ของความรักที่คาดไม่ถึงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้เวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่มีความหวังในความรักความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่จะปรากฏคือเซอร์ไพรส์ข่าวดีข่าวใหม่ของความรักที่จะเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลง transformation กับใครบางคนที่กำลังเดินทางมาหาคุณ กับความรักที่มาพร้อมกับทุกอย่างที่คุณต้องการ receive what you need กำลังจะมาถึงคุณ ทุกอย่างที่คุณต้องการกำลังจะ อยู่ตรงหน้าคุณ มาด้วยเรือ มาด้วยเรือขนาดลำใหญ่ เพราะฉะนั้นมาช้าแต่ อุดมสมบูรณ์เซอร์ไพรส์และก็พิเศษที่สุด โรแมนติกที่สุดด้วยนะคะ กับคนคนนี้ และอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ เปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือทำให้ความสัมพันธ์เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขกันเกิดขึ้น เป็นความรักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้น อะไรที่มีปัญหา อะไรที่มีประเด็น อะไรที่หยุด stuck ไว้กับความเงียบงัน บางอย่างถึงเวลาแล้วที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุย เจรจากัน แล้วดูทางออกในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะเพราะว่าบางท่านชาวราศีมีนทิ้งไว้กับอะไรที่หยุดนิ่งในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้น Teddy Bear ใครบางคนกำลังที่จะ สนใจในตัวตนของคุณต้องการที่จะออกเดทสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์เติบโตไปด้วยกันนะคะเป็น building friendships ความสัมพันธ์ครั้งนี้สร้างด้วยมิตรภาพสร้างด้วยความเป็นเพื่อน ที่เป็นไปในทางของการออกเดทหรือว่าเดทออนไลน์ Romantic Feelings กำลังจะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีน เหมือน สิ่งที่คุณไม่คาดคิดกำลังจะมาในความรักความสัมพันธ์นะคะบางท่านกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะชาวราศีมีนบางท่านคุณกำลังได้เห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น กับคำว่าโรแมนติกอีกครั้งในการ flirting ในความสัมพันธ์การได้จีบนะคะอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้มาดูชาวธาตุน้ำว่าคุณกำลังได้เจอกับใคร ใครที่กำลังเดินทางมาหาใครที่กำลังติดต่อคุณ ใครที่เป็นความรักครั้งใหม่กับชาวราศีมีน กรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ธาตุน้ำ เขาคนนั้นคือใคร ธาตุดิน Seven Ace of Pentacles King of Cups เขาคนนั้นคือใครคะ ธาตุน้ำธาตุดิน King of Swords Nine of Cups Queen of Wands Queen of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles Three of Swords Page of Cups เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเด็ดเดี่ยว มีความท้าทาย มีความกล้า และมีเสน่ห์มากๆ บอกได้เลยค่ะว่า เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ อบอุ่นจิตใจดี เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่เป็นคนดีดีมาก คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็เป็นสเปคของคุณเลยนะคะ หรือเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูง ชอบเดินทาง ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่กับทะเล ธรรมชาติ ล้อมไปด้วยภูเขา ต้นไม้ น้ำ ผู้คนชอบ เขามีความเป็นคนที่ชิลๆ สบายๆ สมถะ สมถะ หรือเป็นคนที่ดู อบอุ่น แล้วก็จิตใจดีมาก เป็นคนที่มีเซนซิทีฟ อารมณ์ความรู้สึกความโรแมนติกในตัวเอง หรือเป็นคนที่ดู เท่นะ เท่ดูคมคายดูแบบดุดันจริงจัง มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำขึ้นไปหรือว่าระดับผู้นำ เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน เป็นคนที่มีความอุดม มีความสมบูรณ์ มีความสุขในตัวเอง หรือเป็นคนที่เรียบหรูดูดี มีเสน่ห์ มีไลฟ์สไตล์ เชื่อมั่นมีความมั่นใจดูเซ็กซี่ หรือว่าดูเท่ หรือว่าดูเซ็กซี่แบบเท่ๆนะคะ ซึ่งแต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ มีความแพรวๆ มีเสน่ห์มาก จับตา น่าจับตามอง น่าดึงดูด น่าค้นหา น่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมีน น้ำ ธาตุน้ำกรกฎและพิจิก คุณกำลังเจอใครที่แบบสเปคเลย ใช่เลยนะคะ รู้สึกผูกพัน รู้สึกโดนใจ รู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจมากๆเลยนะคะ และเหมือนกับว่าใครบางท่านในที่นี้คุณได้เจอกับใครบางคนแล้ว แล้วเขาก็กำลังแบบที่จะหล่อหลอมพลังงานความรู้สึกบางอย่างเพื่อที่จะจีบคุณ เพื่อที่จะจีบคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบโรแมนติกมากๆนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกอธิษฐานถึงแล้วก็ขอถึงมากๆเลยนะคะ ออกมาโดดเด่นมากๆกับพลังงานแห่งน้ำลมไฟแล้วก็ดิน คนคนนี้เฉลียวฉลาดเก่ง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ แล้วก็มีความรู้ความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความสุขสนานในตัวเอง มีสังคม มีเพื่อนฝูง มีหน้าที่การงานที่โดดเด่น หรือว่าเป็นคนที่เก่งด้านกีฬา เก่งในความท้าทายความสามารถ มีปรัชญา มีจิตวิทยา แล้วก็มีความดุนะคะ ดูนิ่งๆอะดุมากนะคะ แต่ว่าถ้าได้ยิ้ม friendly แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ได้หยิ่งไม่ได้ดุเลยนะคะ แต่เป็นคนที่จิตใจดีด้วยซ้ำไป แต่เป็นคนที่ตรงไปตรงมา มีความเด็ดเดี่ยว ตัดคือตัดจบคือจบ ตัดคือตัดนะคะ จบคือจบ แล้วก็เด็ดขาดด้วย ไม่ทิ้งอะไรที่มันค้างคาหรือว่าคาราคาซัง แต่อีกมุมหนึ่งหรือบางลักษณะคืออาจจะดูมีความต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาใช้การตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความกังวลสูง หรือว่าเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟในความอ่อนไหวในความรัก อาจจะต้องใช้เวลากับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เพราะว่าต้องการความมั่นใจ ต้องการความ make sure ในความสัมพันธ์นั่นเอง สวยงามมากๆเลย ทีนี้มาขอไพ่โรแมนต์ความรักชาวธาตุน้ำ Apology The Ex Dressing Up ทุกคน ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณได้เข้าใจถึงคำว่า การพูดหรือการแสดงออกแบบเปิดใจนะคะ คือกล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูดคำว่าเสียใจ กล้าที่จะพูดคำว่าขอโทษ หรือว่าได้เรียนรู้กับอะไรบางอย่างที่เป็นความเสียใจที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ และความรักครั้งนี้เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมามันอะไรที่เป็นเก่าๆมันจบไปแล้วทุกคน ชาวธาตุน้ำ นี่คือพลังงานของ Dressing Up เปิดโอกาสให้คุณได้ใส่เดรสไปปาร์ตี้นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงนะ สร้างมิตรภาพใหม่ๆ เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วจริงๆ Connection คุณกำลังได้เจอใครที่มีการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของความรักความสัมพันธ์นะ นั่นหมายถึงว่า ความรักกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ ใครบางคนที่กำลังมานะคะ และคนคนนี้จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า ไม่ว่าระยะทางหรืออะไรก็ตาม ไม่มีเงื่อนไขของความรักเลยจริงๆ และความมหัศจรรย์ของการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณกำลังจะเกิดขึ้น จิตวิญญาณของเราเหมือนสะพาน เพราะฉะนั้น สะพานมีการเชื่อมโยง จิตวิญญาณมีการเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน คุณจะเดิน คุณจะค้นหากันและกันเจอ เพราะว่าคุณกำลังตามหากันอยู่นะคะ เขาจะตามหาคุณจนเจอ Romance ความโรแมนติกของความรักกำลังจะเกิดขึ้นค่ะทุกคน โรแมนติกเซอร์ไพรส์จะมาหาคุณแบบสุดขอบฟ้าไกลที่คุณคาดไม่ถึงเลยจริงๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้สัมผัสกับความรักความโรแมนติกที่คุณถามหา ขอพลังงาน Romance Past Life Relationship ค่ะ คนคนนี้เป็นคนในอดีตชาติ หรือว่าคนในอดีตกาลของคุณที่กำลังจะมาหาคุณ เพราะว่า you have know each other before คุณและเขาเคยรู้จักกันมาแล้ว Flirt คุณจะได้ เรียนรู้กับคำว่าการ flirt การจีบกันนะคะ ว่าเป็นยังไง คุณจะไม่มี การข้ามขั้นของความรักแน่นอน ทุกอย่างกำลังจะออกมาแบบโรแมนติกแบบ step by step แน่นอน clear energy ที่คุณต้องการ Very soon เร็วๆนี้คุณจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้นที่กำลังเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้มาแบบรวดเร็วเซอร์ไพรส์มากๆเลย คุณจะได้ตกหลุมรักกับเขาหรือเธอคนนี้ เพราะเขาเป็นคนน่ารัก และคุณก็เป็นคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เจอกัน Retreat ค่ะ ขอบอกว่าความรักครั้งนี้ คุณจะได้ใช้ชีวิตความโรแมนติกกับเขาในบั้นปลายชีวิตของ คุณ Heart to Heart Conversation หัวใจที่สื่อสารกันได้ หัวใจที่จงรักภักดีกำลังมาหาคุณ แม้ว่าไกลแค่ไหน แม้ว่า คุณและเขาจะเคยเจอกันมาแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับมาเจอกันอีกนี้ คุณและเขาจะจำกันได้ จะสื่อสารสัมผัสหัวใจที่จงรักภักดีต่อกันได้ ทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา คุณและเขาจะ กลับมาเจอกันอีก และหัวใจที่สื่อสาร หัวใจที่ตรงกันจะทำงาน ความรักความเชื่อมโยงระหว่างการเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณกำลังจะทำงาน คุณจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ใช้ชีวิตจน บั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกัน ความรักที่โรแมนติกถามหาคุณแล้วค่ะ ชาวธาตุน้ำสวยงามมากๆเลย กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนจะมาสารภาพรักสารภาพความในใจ ใครบางคนจะมาขอคุณแต่งงาน คุณจะได้เรียนรู้กับคำว่าหัวใจที่เป็นแสงสว่างของชีวิตที่ทำให้คุณและเขามี energy เดียวกัน One love and one heart ค่ะทุกคนสวยงามมากๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ จะทำให้เราได้พบความรักใหม่ๆ แต่ก็ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ